อัปเดตด่วนนะครับสำหรับแฟนๆนะครับที่อยากจะเล่นเกมนะครับ Gunship Battle Crypto Conflict นะครับวันนี้นะครับมีการประกาศแล้วนะครับว่าเขาจะเปิดให้บริการนะครับในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับพร้อมกับการปล่อย AirDrop Event นะครับอีก 2 Event ก็คือ Event 1 ก็คือเรื่องของ Pre-Register นะครับถ้าใครอยากเล่นก็ไปทำการลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับก็จะมีสิทธิ์ลุ้น AirDrop ด้วย แล้วก็อีก Event หนึ่งคือเป็น Event ที่ เก็บแต้มนะครับเพื่อจะได้รับ AirDrop นะครับเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็อยู่กับเกม Gunship Battle นะครับวันนี้ผมจะรวบรัดนะครับสั้นๆนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับเริ่มจากอันแรกคือข่าวนี้นะครับก็คือเขาบอกว่าอีก 3 วันนะครับเขาจะปล่อยดาวน์โหลดแบบglobal launch นะครับ ซึ่งก็จะปล่อยวันที่ 28 นะครับส่วนเวลาเนี่ยยังไม่ได้มีการประกาศนะครับก็เดี๋ยวรอกันนะครับน่าจะเร็วๆนี้น่าจะประกาศนะครับส่วนเรื่องต่อมานะครับก็คือวันครั้งที่แล้วผมพาไปทำ AirDrop เนาะ part 1ไปแล้วนะครับตอนนี้จะมี AirDrop อีก2 part นะก็จะเป็น part 2กับ part 3 part 2จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของแอป pre-registration นะครับก็คือการลงทะเบียนล่วงหน้า นะครับตรงเนี้ย เขาก็จะแจกทั้งหมด 10,000 เหรียญใช่ไหมมันจะแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกคือถ้าเกิดว่าสำหรับคนชนะเป็นผู้ที่ได้แต้มสูงสุดนะครับ10 อันดับแรกนะครับก็จะได้ไปคนละ100เหรียญมิลิโคนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชนะใน 1,000 อันดับเนี่ยก็จะได้คนละ10มิลิโค1,000 อันดับของเขาเนี่ยเขาจะใช้วิธีการ random นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีการทำไอตัว กิจกรรมเนี่ยทั้งหมดครบ8 mission ของเขาเนี่ยก็สามารถลุ้นในการ random ตัวนี้ได้ด้วย8 mission ก็จะมีพวกดูเว็บไซต์นะครับ สมัคร pre-register follow Twitter ซึ่งเราทำอยู่แล้วแหละ Discord นะครับ Subscribe YouTube นะครับดูวิดีโอนะครับแล้วก็เอาเลขกระเป๋ามากรอกนะครับแค่นี้อันนี้ทำง่ายๆนะครับก็ไปลุ้นเป็น1ในพันได้นะครับคนก็ยังทำกันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วน AirDrop สุดท้ายนะครับวันนี้เป็น AirDrop ที่เพิ่งมาใหม่เมื่อ 6 ชั่วโมงที่แล้วเองนะครับอันนี้ผมแนะนำให้รีบทำเลยนะครับคือเขาจะแจกนะครับคนละ 10 มิลิโคนะครับสำหรับ 1,000 คนแบบ first come first serve หมายถึงว่าใครเร็วใครได้เนาะกติกาก็คือว่าคุณจะต้องมีอย่างน้อยนะครับ350 แต้มนะครับถึงจะเป็นผู้ชนะได้นะครับ350 แต้มนี้ก็คือทำแค่กดอ่ะเพราะว่าพวก follow Twitter retweet อะไรอย่างเงี้ยเราทำอยู่แล้ว join Discord อะไรอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญคือมันจะต้องมีการ referral link อ่ะให้เพื่อนเรากดสมัครผ่านลิงก์เราหรือใครก็ได้กดผ่านลิงก์เราเนี่ยทั้งหมด 5 คนนะครับถ้าเกิดว่าสมมติคุณทำได้เนี่ยนะครับก็เป็นพันคนแรกเนี่ยคุณก็จะได้รับไปเลยนะ10 เหรียญแน่นอนนะครับอันนี้การันตีเลย ซึ่งตอนนี้มันเพิ่งจะมี entry อยู่ 260,000นะครับถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราตีว่าทุกคนคนละ 350 แต้มเนี่ยอย่างน้อยมันต้องมี 350,000 เพราะฉะนั้นวันนี้ยังทันอยู่นะนี่เพิ่งเปิดมา 6 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นก็รีบๆทำกันนะครับวันนี้ผมก็มาอัปเดตข่าวแค่นี้และเดี๋ยวมาพบกับผมแบงค์ในช่อง The Doi Master ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ